ฝั่งหันหลังมาใส่เสื้อเบอร์สิบสามเป็นเจ้าดีดี้นะครับ เอาละครับเปิดเดิง ยกสอง โอ้เอาแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับ
ดีครับ ไปหน้า
เปิดหนึ่ง
แต่ว่าจังหวะแรก
ยกสองอยู่ที่เจ้ากบสันแบกมาไม่ข้ามเอาแล้วครับไปแล้วดีดี้เสิร์ฟไปเจ้ากบเปิดหนึ่งเอาแล้วเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดเอาเรียบร้อย ลูกเสิร์ฟดีดี้บักขามทำงานนะครับไปแล้วครับห้าต่อหนึ่งนะครับ
เสิร์ฟของ
เอาเปิดหนึ่งยก
เท้าหันไปเหลี่ยม
สันแบ็กมาโอ้โหสันแบ็กยังได้นะครับ กบกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับแต้มตามอยู่เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปเรียบร้อย
เช็คกำลังของตัวเอง
ห้าต่อหนึ่งนะครับหนองดีดี้บักขามนำนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้ากบเปิดหนึ่งยกสอง
เหลี่ยมซันแบ็กอีกแล้วนะ
โอ้โห ฉีกมาทางขาซ้ายเจ้าดีดี้นะครับ
ได้สูบเป็นกบนวัดเสิร์ฟ
เปิดหนึ่ง ยกสอง
ไป
โอ้โห ยกเข้าไปปาดกระทืบแล้วครับ ห้าต่อหนึ่งนะครับ
เสิร์ฟนะครับ ห้าต่อหนึ่งครับ
เจ้าดีดี้เสิร์ฟไปเปิด ยกเจ้ากบเตะมาจากสายคอร์ดเปิดหนึ่ง ยกสอง มงไปเรียบร้อย โอ้ เตะมาโดนเกี่ยวของน้องดีดี้นะครับ หกต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงมาโอ้โหมงออก เอาแล้วครับ เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอาแล้วไปแล้วครับแปดต่อหนึ่ง ครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โห เป็นเก้าต่อหนึ่งนะครับ
เก้าต่อหนึ่งครับ
เก้าต่อหนึ่งนะครับ
ลูกนี้เสิร์ฟมาตะกร้อ เปลี่ยน
เสิร์ฟ
เอาเปิดหนึ่ง เอายก
ไหลมา
เอาดีดีมงมา มงออกแล้วครับ สองต่อเก้านะครับ
เสิร์ฟของกบนะฮะ
จะกบเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟใส่เสาแล้วครับแม่นเหลือเกินนะครับเสิร์ฟใส่เสาได้
เก้าต่อสอง
เก้าต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟมา
ลูกนี้ออกหลัง
นะต้องโยกเสาหลบตะกร้อนะครับ
เอาเสิร์ฟไปโอ้โห
เสิร์ฟ
พยายามที่จะเสิร์ฟที่ซ้ายนะครับแต่ยังไม่แม่นนะ
เส้นเลยนะไม่น่าเชื่อ
เก้าต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
ยังเปิด
ยกได้อยู่ กระทืบไปโดนเกี่ยว
เกี่ยวง่ายเลยไหล
ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห สิบต่อสองนะครับ
ดีดีเสิร์ฟครับ
แต้มสิบต่อสองนะครับดีดีนะครับเสิร์ฟของ
ดีดีเสิร์ฟ
เอา
สุดเลยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไม่ได้ครับ ขยับหนีไปเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสองนะครับ
ต่อสองครับ
สิบเอ็ดต่อสองดีดีเสิร์ฟ
ขาดเหลือเกินครับ ดีดีเสิร์ฟ
โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้ามาเรียบร้อยดี
ขยับ
เอาแล้วครับ
เดียวเกม
ขึ้นแท่นไปแล้วครับดีดีมะขามนะครับ
เจ้าตะกร้อเสิร์ฟลูกไหนได้แต้มทุกลูกเลยครับ
สิบสองต่อสองนะครับ
สิบสองต่อสองนะครับเปิดเข่า
ไว้เสิร์ฟอัด โอบยังเตะเข้า
เอายก
เข้าไป
ต้อง
เอ้าทำเสีย
โอ้โหทำเสียเองนะครับดีดีมะขามเอาชนะเจ้ากบจะว่าไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสองนะครับ
ดีชนะง่ายๆ
ไปได้
นี่นะครับเจ้าดีดีบ้านมะขามนะครับ
ดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณป๋าบงเดชนาคู่สร้างครับผู้สนับสนุนเพจนะครับ
รู้ว่า
ป๋าโยงเตาปูนนะครับ พี เอ็ม เจ Sport ของเจ้าบอลเซปักนะครับ
ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้
ครับเจอกันใหม่ครับ